โอฆสูตร โอฆะสี่ สาวัตถีนิทาน ดูกราภิกขุทั้งหลาย โอฆะสี่อย่างนี้ สี่อย่างเป็นไฉน ได้แก่ โอฆะคือกามหนึ่ง โอฆะคือภพหนึ่ง โอฆะคือทิฏฐิหนึ่ง โอฆะคืออวิชชาหนึ่ง ดูกระภิกขุทั้งหลาย โอฆะสี่อย่างนี้แล ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอฆะสี่อย่างนี้แล ละถึง ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้